พายอดขุนเขามาฝึกครับผม ออกเรื่อยๆนะครับผม มามาทำงานด้วย พามาทำงานด้วยครับผมตบเด็กครับ พอครับพอพอพอแค่ได้ใจพอครับ
สวัสดีและยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง บ่าววันนกต่อป่าภูเขาครับผมวันนี้บ่าววันนำเสนอเจ้ายอดขุนเขานะครับผมเป็นนก ป่าเขาใหญ่นะครับผมที่บ่าววัน นำมาจากอาจารย์เหมียวหรือว่าหวงเฟยหง เขาใหญ่นั่นเองนะครับผม อาจารย์เหมียวก็เลี้ยงไว้ปีกว่านะครับผมมาอยู่กับบ่าววันรวมๆแล้วก็ไม่ถึงสองปีนะครับผมบ่าววันก็ฝึกขึ้นสายไฟหน้าบ้านขึ้นต้นไม้บ้างนะครับผมจนมั่นใจแล้วว่าเจ้ายอดขุนเขานี่สามารถออกไปต่อกรกับ เชลยป่าได้ครับผมวันนี้บ่าววันก็เลยพาออกล่าเชลยครับผมสำหรับเจ้ายอดขุนเขาวันนี้นะครับผมไม่ได้เปิดคารมเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่านกป่าเข้ามาเร็วมากนะครับผม ยังไงก็ฝากเจ้ายอดขุนเขานะครับผมเพราะว่าท่านผู้ชมจะได้ดูลีลานะครับว่าเขามีคารมแค่ไหนหมานแค่ไหนดึงนกเก่งแค่ไหนประมาณไหนนะครับผมโอเคครับผมเชิญรับชมเลยครับผม
เจอกันเย็นๆครับผมหลังเลิกงานห้าโมงครับผม วันนี้บ่าววันเอา เจ้ายอดขุนเขาออกมานะครับผม ตอนกลางวันนะครับผมใส่ไว้ที่โรงงานก็ ตบเด็กครับผมก็ปล่อยไปอยู่นะครับ เดี๋ยวก็จะเอาลงต้นคลิปให้ท่านผู้ชมชมอยู่ครับผม ก็จะมีดิ้นๆหน่อยนะครับผม นกใหม่ครับนกใหม่ นกใหม่ครับผม นกต่อใหม่ ก็คลุมผ้าไว้นะครับผม เดี๋ยวเขาตกใจหนัก ยอดขุนเขาครับผมทำงานแล้ววันนี้ ค่อนข้างจะสวยพอสมควรครับผม โอ้ตัวใหญ่ เมื่อวานผมเอาเจ้าสตางค์มาก็ได้หนึ่งแต้มนะครับผมเดี๋ยวก็แต้มเจ้าสตางค์เดี๋ยวจะตัดลงให้ท่านผู้ชมชมด้วยนะครับเพราะว่าบวันไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับผมวันนั้น เข้ามาส่องดูหมายครับผม ก็พอดีวันนี้ก็เลยพาเจ้ายอดขุนเขามาออก เก็บแต้มนะครับผม อันนี้เป็นนับสองนะครับผมของเจ้ายอดขุนเขา นับหนึ่งนี่บวันก็ ไม่ได้ถ่ายไม่ได้อะไรครับผม แต่ก็จะตัดลงให้ท่านผู้ชมชมอยู่เป็นตบเด็กครับผมที่โรงงานวันนี้นะครับผมในวันเดียวกันนี่แหละ มาคนเดียวก็ค่อนข้างจะทำลำบากนิดนึงครับ ปาบ ออกแล้วครับผม ก็เดี๋ยวเอาเข้าถุงแล้วก็กะว่าจะเอาขึ้นอีกสักไม้นะครับผมแต่ มืดๆแล้วจะยังไงดูก่อนนะครับ เออ สนับปีกใช้ได้ครับผม
ถ่ายทำค่อนข้างจะลำบากครับคนเดียวครับผม เจ้ายอดขุนเขาก็จัดผลงานให้เรียบร้อยครับผมวันนี้สองแต้มครับผม ออกเอาตัวครั้งแรกของเจ้ายอดขุนเขานะครับผม หลังจากที่บ่าววันฝึกขึ้นต้นไม้แถวบ้านมั่งฝึกอะไรมั่งนะครับผมให้แบบแก่กล้าวิชานะครับผม มารับชม คลิปเจ้าสตางค์นะครับผมหมายเดียวกันนะครับผม ไม้นี้นกป่าค่อนข้างจะเสียงใหญ่นะครับผม ขออภัยนะครับ มีเสียงรบกวนเยอะ เนื่องจากไม่ได้ติดไมค์เลยดันเสียงให้ท่านผู้ชม ได้ฟังเสียงนกป่าครับผม
ลงสายล่างครับ คอนค่อนข้างจะเบี่ยงไปฝั่งนู้นนะครับผม อ่า หน้าไปทางคอนแล้วครับ ลุ้นครับผมลุ้น คอนมันเบี่ยงหน้าไปฝั่งนู้นครับ แต่ก็โดนเหมือนเดิมครับผม โดนเหมือนเดิมครับ ยังคูอยู่ครับ เดี๋ยวรีบเอานกลงกันครับผม เซียนสอนเอิกบางๆครับผม สวยๆครับ สวยๆตัวใหญ่มากครับผม ตัวใหญ่ตัวใหญ่ สตางค์ทำงานครับผม สตางค์วันนี้
ต่างทำงานครับผม หานกไปเลี้ยงครับผมใหญ่ปุกเลยตัวนี้ครับผม
สำหรับคลิปนี้บ่าววันนกต่อป่าภูเขานะครับผมก็ขออำลาท่านผู้ชมนะครับผม แต้มส่งท้ายปีเก่า เดี๋ยวก็จะมีแต้มต้อนรับปีใหม่นะครับผมเดี๋ยวจะกา ว่าจะพาเจ้ายอดขุนเขา ลุยต่อนะครับผม ประมาณวันที่หนึ่งนะครับผมแล้วก็จะมีต้องหาจัดเชลยต้อนรับปีใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ